สวัสดีท่านผู้รับชมคลิปทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับไดสตาร์ทนะครับ มาทำคลิปเกี่ยวกับการต่อสายไดสตาร์ทเองไว้ใช้งานเองนะครับ โดยไม่ต้อง เอ่อไปหาช่างที่อู่นะครับ วันนี้มาเริ่มต้น กันเลยนะครับ แต่ผมก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ อ่า นี่ก็ สายขั้วขั้วบวกนะครับ จะต้องใช้สายที่ใหญ่นะครับ ผมก็เลยหาเบอร์ไม่ได้ ผมก็เลยไปตัดสายจากตู้ออกนะครับ ซึ่ง ซึ่งมีเส้นลวดทองแดงที่เยอะนะครับ ที่เยอะ เพราะว่าจะได้นำไฟได้ดีนะครับ เส้นใหญ่ สายทองแดงที่ใหญ่นะครับ เดิน เดินเข้าไปทางแบตเตอรี่แบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับ นี่ครับ เดินเข้าไปทางแบตเตอรี่ขั้วบวก ที่โดยตรงนะครับสำหรับรถอีแตนนะครับ เพราะว่าไม่ต้องไป ไปต่อตรงจุดพวงมาลัยนะครับ อันนี้ผมเดินเข้าแบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับขั้วบวกนะครับ เดินจิ้มไว้เลย แล้วก็ ส่วนสายขั้วลบก็ เพราะว่าอีแตนเครื่องนี้ก็ ส่วนมากขั้วลบจะไม่ได้เข้าเครื่องนะครับ เพราะว่ามันมีฐานเป็นไม้นะครับ ก็เลยทำ ทำสาย ตัวนี้ก็จับเข้ากับตัวเครื่อง แล้วก็เดินมาเข้ากับสายดินกับตัวถังรถนะครับ เพื่อเป็นการ เดินสายขั้วลบเข้าไปหายังไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนสายสตาร์ทก็ สวิตช์กุญแจก็แบบนี้ครับนี่ อันนี้ตัวกุญแจนะครับ เราใช้สายแบบพอดีนะครับ ไม่ต้องใหญ่ ก็สายขนาด ขนาดพอดีนะครับ อันนี้เป็นการจุดฉนวนสตาร์ทนะครับ อันนี้เป็นสายจุดนะครับ สายจุดสายจุดฉนวนสตาร์ทนะครับ ก็เดินไปยัง ที่จริงเรามาแตะ นำสายเนี้ยมาแตะตรงนี้ก็ได้นะครับ แค่นำมาแตะปุ๊บก็สตาร์ทเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้คือสายบวก อันนี้ก็คือสายบวก แต่สายบวกตัวนี้ ตัวใหญ่นี้กับสายจุดฉนวนตัวเล็กนี้ ก็คือเดินมาหากุญแจครับ เหมือนครับ เหมือนตัวอย่างเดินมาหากุญแจ นี่ครับ ผมเดินมานี้แล้วครับ นี่ผมเลยพันสายมาก็ มาเป็นสีแดงแบบนี้ เดินมาหาสายบวก บวกต่อบวกมาสตาร์ทกันก็ติดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องดึงวาล์วนะครับ คือสตาร์ทแบบไม่ต้องดึงวาล์ว หรือถ้าแบตอ่อนเราก็ดึงวาล์วยกวาล์วช่วยก็ได้นะครับ แต่ถ้าแบบนี้เลยก็ไม่ต้องดึงวาล์วครับเอา เราทำเป็น แบบนี้เลยครับ หรือถ้าสตาร์ทไม่ต้อง ถือหรือว่าสตาร์ทไม่ติด เราก็ต้องช่วยจังหวะ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ เพราะว่ามันต้อง มีจังหวะในการสตาร์ทนะครับ แต่บางบางท่านก็ต้องใช้สายเพื่อ ดึงดึงดึงยกวาล์วนะครับแต่นี้ผม ไม่ต้องดึงยกวาล์วนะครับไม่ต้องใช้สายดึงยกวาล์ว เพราะว่าผมใช้แบตเตอรี่ที่มีกำลังแอมป์ รุ่นนี้ครับ ของ จี เอส ของ จี เอส ก็ รุ่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แอล นะครับ ส่วน ระบบไฟก็ต่างหากเป็นชุดมันอันนี้ผมใช้เฉพาะทำสตาร์ทอย่างเดียวนะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องมันหนักนะครับมันหนัก ต้องใช้แรงเหวี่ยงต้องใช้ เพราะว่ามันเป็นช่วงชักที่ ที่ลึกกว่าของรุ่น อาร์ ที ร้อยทั่วไป เวลาสตาร์ทก็ต้องใช้กำลัง อย่างมหาศาลในการเบ่งสตาร์ทนะครับ ช่วงเช้าๆนี่ก็สตาร์ทยากมากๆเลยเพราะว่ามันมันมันหนักมันหนืด ต้องใช้แรง ไดสตาร์ทช่วยนะครับ นี่ครับ ส่วนแตรก็ผมใช้แบบนี้ครับ เพราะว่าพวงมาลัยนี่ระบบมันเสีย ก็แบบนี้ครับเวลาเวลาแตะก็ นี่ครับ เวลาแตะสตาร์ท ส่วนการเดินสายก็แบบนี้ครับผมก็เดินเองครับอันนี้ก็เดินสาย สายลบ สายลบตัวนี้ก็เดินมาเข้ากับกราวรถอีแตนนะครับตัวถังรถเลย ส่วนสายบวกก็ต่างคนต่างไปนะครับ สายนี้ก็เป็นสายมหาพวงมาลัยมหาไฟนะครับสายเล็กส่วนสายใหญ่นี่ก็ไปหาไดสตาร์ท <coughs> ทุกท่านคงจะ บางท่านอาจจะทำเป็นแล้วก็ รับดูคลิปรับชมดูคลิปไป เพื่อเป็นแนวทางนะครับหรือท่านที่ไม่เป็นก็ดูตัวอย่างตามผมได้นะครับ อันนี้ก็เดินไปเข้า ไดบวกเนี่ยขั้วบวกเนี่ยเดินไปเข้าแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ ส่วนสวิตช์สายเนี่ยสายจุดชนวนนี้คือ เราจะนำมาแตะตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการสตาร์ทแต่มันอยู่ไกลมือนะครับ ผมก็เลยเดินโยงไปไว้ใกล้ๆพวงมาลัยนะครับ ฝั่งข้างหน้านะครับ ใกล้ๆพวงมาลัย เพื่อเราเอามาแตะกับสายขั้วบวก เอามาแตะกับสายขั้วบวกนะครับ จาก จาก จากตัวนี้นะครับ แตะกับสายขั้วบวกจาก ไฟ กุญแจนะครับ หาสายกุญแจหาสายไฟมาจากเส้นกราวเนี่ยครับ ก็หามาแตะกันเอานะครับ เพราะว่ามันใช้กำลังไม่เยอะเพราะว่า เพราะว่าสายตัวนี้มันเมนใหญ่นี่มันเข้ามาหาไดสตาร์ทโดยตรงแล้ว นะครับ อาจจะงงครับแต่ก็ลองทำดูนะครับ แต่ถ้าเรา ถ้าเราไม่ ไม่ใส่แบบนี้ถ้ารถเราตัวถังเครื่องยนต์มันติดกับ ตัวถังรถตัวถังโครงแล้วเราไม่ต้องใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นเหล็กที่เชื่อมหากันอันนี้มันมีไม้หนุนอยู่นะครับ ทุกแท่น ก็เลยต้องใส่แบบนี้นะครับ ดี ไอ วาย เอาเองแล้วกันครับ <laughs> ขอบคุณท่านที่รับชมคลิปนะครับขอบคุณมากครับ